สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาดองบ้านบ้านยังเกาะ
ตะแบง
บ้านตะแบงเนาะ ทาง
ไลฟ์สด
เออ มาเสพงานบ้านอยู่บ้านตะแบงเมืองยังเกาะ
เรางามแขวงสาละวัน
เมืองโรงงานแขวงสาละวันเนาะโอ้ยงานดองพี่น้อง บ่เคยมาจากเทื่อฮักก็มาครั้งแรกเลยแหละในทีมงาน กำลังเริ่มเพิ่นกำลังเริ่มมา คือว่ามื้อนี้งานใหญ่เนาะ งานดองเพิ่น
เงินใหญ่เลย
วันนี้เสี่ยว อยู่บ้านตะแบง <laughs> จ้ะ
กินเลยเชียวเขา
เออยังยังจะน้อย อ่ะจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ให้ทุกคนเบิ่ง นี่บ้านตะแบง ทางเข้ามาเมื่อวานนี้ ม่วนในบ้านเขาก็ได้ นี่ มื้อนี้สิรีวิวให้ ทุกคนเบิ่งมื้อนี้อยู่บ้านเพิ่นอยู่ ทางไปทางมา ม่วนม่วนม่วน
เจ้าก็ถือว่าพี่น้องเฮาทางเอกลักษณ์ของทาง สกามิวสิกเฮาพี่น้องเนาะฝากตอนให้กับปีกับน้องเสียงอิเล็กโทรนเนาะ วันไหนบ่ถึงมุกถึงใจก็ขอเอาสีทั้งบรรยากาศบรรยากาศเบิ่ สุมังสุวังบ่สะเด้อ เนาะ สงสัยอันอยู่ทั้งวัตถุของซีเมนต์ไฟมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเออ ไผ่กำลังมาหอดจนถึงในซีเมนต์พี่น้องเนาะอาสนะกาเซอร์เซอร์ทางเจ้าภาพไฟใส่เฮาเนาะเออออกไปคำนำคำตอนเนาะเออกับทั้งบรรยากาศบรรยากาศพี่น้องเนาะเออ ทาง ไผ่เฮากำลังมาหอดจอดถึงพี่น้องเนาะเออตอนนี้ก็ถือว่ารอคอยอยู่หน้าประตูกันพี่น้องเนาะเออ ประตูขึ้นประตูท้องปิดจังแปดด้านนี่บ่ อ๋อนะก็ถือว่าพี่น้องบ้านตะแบงเฮา อาทั้งบอกว่าแม่ขั้วหาวหาวเด้อ อ๋ออาจจอนเขามาหากันเลยพี่น้องเนาะทางทีมงานวิมงดนตรีเฮากาหากันเก็บเรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ ฝากเสียงอิเล็กโทรน ฝากให้กับพี่กับน้องเฮาส่งมุกอมใจอ๋อหวังว่าบ่ถึงใจหลายคงถึงใจหน่อยพี่น้องเฮาขอกันต่อมาเพลงไม่เพลงเฮาเนาะทางทีมงานเฮาหม้อพร้อมจะมอบให้กับพี่กับน้องเฮาเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะวันนี้ให้พี่น้องเฮาสุขสำราญเออ อิ่มน้ำสำราญน้ำกันพี่น้องเนาะเออวันนี้เพิ่นมาเจ้าเพื่อนพา เจ้าเพื่อนได้พาข่าวเจ้าเราพารีบทีมงานวงดนตรีพามวน อาเขามุกเอาใจเด้อทางทางเจ้าภาพเพิ่น ไอ้มาไล่นำใจเบียร์เรื่องจอก
สมสีงามสาปาดเปิดเตียงไปหาลาตนาปงจิตที่โยกเป็นมีเมียก่อนตามกาวนบัวมาแต่ใบขันออกใหม่ยกขึ้นเพียงตาขันทรงมาลูกตาเจ้าโคดโพดกาไว้
สาวคนงามสาวพอใสสำเนินเขาพอ ไม่วอนอยู่บ้านพันสายไม่ที่บ้านนา Thongsoun นาทองสาวงามแสนมองยังสุขสมปองทุกคนบ่นาน คิดฮอดเที่ยวตาซึ่งถามข่าวมาบ่แม่ ไทย อยากขอมาทางแง่ สาวสีแพงไม่ทองน้องลา ใส่เดสาวบ้านมีโสดอย่าให้อายทุกโศก นาเวียงนาทางเทนา จะมาเยี่ยมยามแวะกินข้าวน้ำบ้านนาเลียวอยู่สองสองเลียพังน้ำซ้ำเห็นสาวลงอาบน้ำใต้ผ้าสีขาวยามใหม่ จอนทรงลุยข้ามน้ำซ้ำน้องยังมีน้ำใส สาวทานเมืองพันห้องมาสั่งอย่าลืมเด้อไอ้น้องสาวพา ก่อนจากเจ้าไปเอิ้นสั่งขวัญใจขอลา ก่อนนะอีกบ่โดนไหนจะกลับมา นางสกางอย่าลืมข้ามา สาวนาน้องมัวขับมอง น้องกับสองไอ้ คือนา ถึงแม้หลายปีพ้นผ่านสำเนียงน้องนั้น อายยัง บ่ลืม มา เลี้ยวอยู่ซ่องสังเลียพังน้ำสาว เห็นสาวลงอาบน้ำใต้ผ้าสีขาวยามใหม่ จนทรงลุยข้ามน้ำซ้ำน้องยังมีน้ำใส สาวทาดเมืองพันห้องมาสั่งอย่าลืมเด้อไอ้น้องสาวพา ก่อนจากเศร้าไปเอิ้นสั่งขวัญใจขอลาก่อนนะอีกบ่โดนไหนจะกลับมา นางสักกาอย่าลืมข้ามา สาวนาน้องมัวขับมอง น้องกับสองไอ้ คือนา ถึงไม่หลายปีพ้นผ่านสำเนียงน้องนั้น อายยัง บ่ลืม
สามหอม เจ้าไทยหูทัดอยู่บ่ ถ้าบ่ทัดเอาใหม่เลย ว้าย ขอเสียงตบมือสุดๆให้แน่พี่น้องห้องเจ้าบ่าวนี่ โอ้ อันนี้เราคนหักคนแพงเขาพี่น้อง พี่ดาบานนี่เจ้าเขาใกล้ๆเรื่องหอมเรื่องหอมถึงสามเรื่องหอมโลดเขาต้องมาเก่งกว่าเขาเนี่ยมันจะได้ลูกที หนึ่ง สอง สามจุบละจูบข้างไว้ โอ้ สุดยอด บ่ได้หรอเอาไม่ละ เพื่อนหมดแล้วโอเคสั่ง เอาเอาแก้มข้างไหมเอาข้างซ้ายข้างขวามันหมดอยากขับว่าไหนหนึ่งสองสามต่ำลงเลยมั้งละ โอ้สุดยอด โอเคเนาะ ขอเสียงตบมือสุดๆให้ท่านเจ้าสาวนี่พี่น้อง โดยโดยโดยขอบคุณเข้าใจเอามานี่มอบไปพี่น้องเนาะพวกคนต้องซื้อ
ต่างก็ศรัทธายึดมั่นใฝ่ฝันถึงวันวิวาห์ พ่อแม่ญาติทางทิพย์ก็เติมเสริมสร้าง ช่วยเป็นภาระทุกอย่างให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมรสสมหวังสมดังอุลาพ่อแม่เพื่อนพ้องทั่วหน้าต่างเข้ามาให้อวยพรใส่ สองขอหักให้ยืนยาวมาเลยอย่าไปพันสนวันเกิดน้องลงไป สักเสียงทองขอส่งเดือนร้องหลั่งไหล แม้เกิดไม่รู้จริงชายให้เลิกด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวเป็นเมียแก้วได้แล้วเพื่อความสุขสันต์ในยามพันธา ปิดใจอภัยให้กันดวงใจสองคนยืนมา ต่อคำว่า ผัวเดียวเมียเดียว
เอาเกี่ยวกันเกี่ยวกันได้เด้อทั้งอาจจะเบาเจ้าสาวไปเด้อ
จองห้องหักให้ยืนยาวมา อย่าแปรผันส่วนวันแก่เขาลงไป สับเสีย เงินทองขอจงเนืองน้องหลั่งไหล แม้นเกิดมีลูกหญิงชายให้เลิกด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้วแน่แล้วเพื่อความสุขสันต์ในยามพันภาพผิดใจ อภัยให้กัน เดินทางต่อกับความผัวเดียวเมียเดียว อ่ะสองส่วนพร้อมกันกันแล้วกันเด้อ
ฟังเสียงเพลงแวววาวของบ่าวบ้านไกลแม่นแท้บ่ ว่าอายลงไหล ลงหักปัจจัยของสาวบ้านเกิน บ่เหมือนคำว่า เมื่อเหตุการณ์เห็นอายทำมันยากแต่นอ ลงหาสู่คนผู้สาวบ้านเกินลงลงล่อลวง บ่าวบ้านเดียวกัน พยายามสนอกอับอายเมื่อพบกัน บ่าวบ้านไกล บ่สนใจคนคอยเฝ้าห่วง ส่งดำว่าจา บ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวงใส่บ้านเกินก็เป็นมาทวงย้อนถือกำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอายุทุกวันหากอายบ่ลืมคำมันย่านแต่อายนั้นและเก็บเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงให้เฝ้ามาขอแต่งไว้ไว้ถ้าย่านน้องเป็นของคนใหม่เฝ้าตัดสินใจเฝ้าไปสู่ของ ถ้าอยากเป็นเกย์ให้บ้านเกินในแดนบ่เก นัดพบกันเมื่อบนสวง เสได้เมื่อน้องจะเฝ้าคอยเตรียมจิตเตรียมใจ ฝากผู้ใหญ่ของอายไปขอ ก็เป็นมาบอกให้มาสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิด เฮ้เฮ้เฮ้ น้องยังคอยอายุทุกวันหากอายบ่ลืมประมาณยันแต่อายนั้น และเก็บเปลี่ยนใจ ถ้าดองบ่แพงให้เฝ้ามาขอแต่งไว้ อายันน้องเป็นของคนใหม่เฝ้าตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ อาอยากเป็นเกย์ในบ้านเกินในแดนบ่อเกลือนัดพบกันเมื่อบนสวง เสได้เมื่อน้องจะเฝ้าคอยเตรียมจิตเตรียมใจ ฝากผู้ใหญ่ของอายไปขอให้บ้านเกินก็เป็นมาบอกให้มาสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน เอาขอเสียงเจ้าภาพเร็วๆ เจ๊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  เอาขอบใจเด้อสารมันได้ใจเด้อ
ขอเสียงตบดังให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เออ อาก็มุกใจเนาะทั้งหอบเจ้าบ่าวเจ้าสาวอาการถือว่าพี่น้องเนาะยืนเสียงหอบเสียงเพลง ฝากต้อนให้กับพี่กับน้องเข้าไปเบ้อสุขูสุคนพี่น้องเนาะ สิเป็นทางยังเอายังเอายังเอื้อยยังอ้ายเนาะไม่ได้กล้าถือมาเนาะทางทีมงานเออ กล้าพร้อมจะให้กับพี่กับน้องเข้าไปสนุกสนานไปเรื่อยๆว่าสันเนาะตามเสียงของเสียงเพลง ฝากต้อนให้กันแล้วกันพี่น้องเนาะ เอาเข้าสู่ห้องร่วมสามัคคีเนาะเสริมสร้างบรรยากาศกันต่อพี่น้องเนาะให้เสียงกวนบ้านตะแบงเอาจะจอดมาเด้อ
เด้
เออ บางยาเนี่ยนะที่เหลือหน่อยสองสามลังยิงกันตีพวกเสือก็คางอ่ะเออ ลิ้นเข้าไปเรื่อยเนาะเออ แมนที่เห็นสูงซิงลิงระบาดนี่ เนาะเออเขาจะหอดคำบ่เนาะเออยุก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 จอกจะเป็นยุกขาเขาไหน เนาะเออเอาสิเปลี่ยนตั้งโบสาวหอบสองโดยขอบคุณขอบใจด้วยเจ้าเด้อหากแพ้คือดีมีแห้งเออหากแพ้แบ่งปันไปปุ่นกินเข่าบ้าบีกินป่าโดยเจ้าเจ้าเนาะเออโดย